สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เชียร์ ฑิฆัมพรโพสต์แขวะโรเบิร์ต หวงผมก็ไม่ต้องตรวจแล้วเหรอ น่าสงสัย คดีแตงโมยังคงเป็นเรื่องที่สังคมจับจ้องสืบหาความจริง เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและความยุติธรรมกับดาราสาว แตงโม นิดา พัชรวีรพงษ์ ล่าสุดวันที่ แปด มีนาคมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดการแถลงความคืบหน้าของคดีดังกล่าว โดยมีกระบวนการตรวจสอบพิมพ์ลอยนิ้วมือ และได้มีการขอเก็บเส้นผมตรวจสอบ DNA เพื่อทดสอบว่าเป็นโรเบิร์ตตัวจริง ไม่ได้เป็นไปตามกระแสที่ถูกวิจารณ์ อันเนื่องด้วยโรเบิร์ตนั้นมีฝาแฝด แต่แล้วโรเบิร์ตก็ปฏิเสธการขอเก็บเส้นผม เพราะให้เหตุผลว่ามีศีรษะบางล่าสุดเชียร์ ฑิฆัมพร ฤทธาอภินันท์ เพื่อนสนิทของแตงโม ได้โพสต์ข้อความแขวะผ่านทางอินสตาแกรม หลังทราบข่าวลือการสลับตัวเข้าโรงพัก และได้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเขาหวงผมก็ไม่ต้องตรวจ จบ แค่นี้เหรอ สงสัยอีกแล้วนะ อย่างไรก็ตามสาวเชียร์ยังคงติดตามข่าวและพยายามที่จะสืบหาความจริง เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเพื่อนรัก หนึ่งชีวิตที่ต้องสูญเสียลาจากโลกนี้ไป ท่ามกลางความโศกเศร้าของแฟนคลับผู้เป็นที่รัก ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ khaosod อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ